เครื่องซัมซุงรีเซ็ตไม่ได้ คืนค่าโรงงานไม่ได้ ติด Account Samsung ทำยังไง แก้ยังไง มาดูกันเลยครับทุกคน
เครื่องนี้ก็เป็น Samsung A55 นะครับทุกคน ตัวนี้ก็ลูกค้าแจ้งมาว่า คืนค่าโรงงานไม่ได้ รีเซ็ตเครื่องไม่ได้ เพราะว่ามันติด Account Samsung มันต้องให้ใส่รหัส แล้วก็ส่งข้อความยืนยันไปทาง Gmail เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย เราจะมาที่การรีเซ็ตนะครับทุกคน รีเซ็ต แล้วก็ไปที่คืนค่าโรงงาน เนี่ย เราจะรีเซ็ต ใส่รหัสหน้าจอก่อนทุกคน ใส่เข้าไปแล้ว ลบทั้งหมด เนี่ยทุกคน มันจะให้ส่งอีเมลไปที่ Account Samsung นะครับทุกคน แต่เผอิญอีเมลอ่ะ ลูกค้าลบออกไปแล้ว ก็เลยทำอะไรไม่ได้ เราจะมาสอนวิธีแก้กันนะครับทุกคน กดเลื่อนกลับไปก่อนครับทุกคน กลับไปหน้าหลักก่อน เคลียร์แอปออก แล้วก็จะมาปิดเครื่องกันนะครับทุกคน กดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงกับปุ่ม power พร้อมกัน ขึ้นตัวนี้มาก็กดปิดเครื่องทุกคน แล้วทีนี้จะมาสอนวิธีรีเซ็ตยังไง จะมาสอน Wipe Data ให้ทุกคนกดปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงพร้อมกันค้างไว้ ประมาณ 4-5 วิ หนึ่ง สอง สาม กดปุ๊บ พร้อมกัน รอให้มันขึ้นกาโลโก้ขึ้นมาแล้วปล่อย แล้วไปกดปุ่มเพิ่มเสียงแทนคน แล้วกดค้างไว้ จนกว่ามันจะขึ้นหน้า Wipe Data ขึ้นมาทุกคน ทำตามผมได้เลย รอประมาณ 3 วิครับทุกคน กดค้างไว้ หลังจากมาหน้า Wipe Data แล้วให้ทุกคนลดเสียงมาคำที่ว่ารีเซ็ตเนี่ย รีเซ็ต แล้วก็กดปุ่ม power ตกลง แล้วก็เลื่อนลงมาตัวที่ 2 รีเซ็ต กดปุ่ม power ตกลง แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอขึ้นหน้านี้ก็กดปุ่ม power เลยนะครับทุกคน ให้มันทำการรีเซ็ต รีเซ็ต รีสตาร์ทขึ้นมาใหม่เลยทุกคน แล้วทีนี้เราก็รอไปสักประมาณ 1 นาทีครับทุกคน หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนเซตการตั้งค่าเข้าหน้าหลักปกติเลยนะครับ กดตามขั้นตอนไปเลย กดไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ก็กดไปที่การตั้งค่าเอง Wi-Fi แล้วก็กดข้ามไปเลยนะครับทุกคน รอแป๊บหนึ่ง กำลังเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมใช้งานทุกคน แล้วก็กดข้ามไปเลย เพิ่มเติม แล้วก็กดยอมรับ ข้ามขั้นตอน Gmail ไปเลย เรามาดูกันว่าจะรีเซ็ตได้ไหม ปกติไหม หลังจากถึงขั้นตอนนี้ให้ทุกคนกดว่าลืมรหัส หรือไม่มี Account กดตัวนี้เข้าไป แล้วก็กดตั้งค่าภายหลัง แล้วก็กดข้ามไปนะครับทุกคน อันนี้ก็เลือกทั้งหมดแล้วก็กดข้ามไปเลย แล้วก็ยินยอม นี่ก็เลือกหน้าหลักเราเอาสว่าง เราขาวดำ แล้วก็เลือกสว่าง แล้วก็รอสักครู่ครับทุกคน รออีกประมาณหนึ่ง อันนี้ก็กดเข้าหน้าจอหลักได้เลย ก็ทำการเตรียมครู่หนึ่ง อันนี้มันก็จะให้เลือกติดตั้งแอปนะทุกคน แล้วก็กดข้ามไปก่อน ยังไม่โหลดอะไรนะครับ เพื่อความไวนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมขอข้ามไปลัดไปตัดไปด้วย แอปก็ไม่ต้องโหลดเลยครับ ติ๊กถูกเอาให้หมดเลยครับ นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วครับทุกคน ก็เข้าหน้าหลักได้ปกติ ก็รีเซ็ตได้แล้ว คืนค่าโรงงานได้แล้ว คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย ประมาณนี้ครับ